สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถและกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนขนอาวุธที่ขนมาจากอียิปต์ข้ามเข้าสู่อิสราเอลได้หลายลำสกัดได้เรียบร้อยและเกิดเหตุความปั่นป่วนในเขตเวสต์แบงก์ที่มีการเผาทำลายสิ่งของจนเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเร่งมาระงับเหตุและส่องดูข่าวสารรอบโลกพบเครื่องบินรบของตุรกีร่วงตกอย่างเป็นปริศนาจะทำให้ทหารตุรกีเสียชีวิตจำนวนมากเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ได้เล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนรักของฮามาสที่พบว่ามีการวางแผนจะเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์และจะฟื้นฟูศักยภาพทางทหารของ Hezballah ขึ้นมาใหม่นะครับแต่งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นนำมาสู่การส่งโดรนปลิดชีพกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจะทำให้ดับสยองคารถไปหลายครั้งหลายคราด้วยกันที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ส่งโดรนโจมตีนะครับปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนที่ระบุว่าอยู่ในเมืองบินจาเบลนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนหลังพบว่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับมีความเคลื่อนไหวที่จะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูศักยภาพทางทหารของ Hezballah ในเมืองบินจาเบลจึงนำมาสู่การสะกดรอยตามนะครับและโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลก็รับจบอีกแล้วและนำมาสู่การปลิดชีพดับสยองคารถกันเลยทีเดียวนะครับที่ข่าวระบุว่ามีเหตุการณ์ทั้งหมดสองคนนะครับที่เป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ถูกกองทัพอิสราเอลเล่นงานเข้าให้จนทำให้ดับสยองคารถไปเหมือนกันนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้ครับสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลังจากสืบทราบว่าใครก็ตามเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลก็จะตามไปปลิดชีพแบบนี้นะครับเพื่อไปให้มาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ในภายหลังนะครับซึ่งก็น่าสงสารเหล่าบรรดากลุ่มก่อการร้าย Hezballah อยู่เหมือนกันที่ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพไปนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าหากปล่อยไปก็จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลและจะมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับงานนี้ กองทัพอิสราเอลจึงนำมาสู่การส่งอาวุธและโดรนโจมตีก็ยิงจรวดปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จนทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับ หาร่างกันไม่เจอเลยทีเดียวเรากลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็จะทาอากาศคารถเลยทีเดียวนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สกัดกั้นโดรนขนอาวุธที่บินมาจากประเทศอียิปต์นะครับเข้าสู่ประเทศอิสราเอลและสามารถสกัดได้หลายลำด้วยกันนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานเป็นภาพรวมนะครับที่ระบุว่าสามารถสกัดกั้นโดรนขนอาวุธจากอียิปต์มากถึง แปดสิบห้า ลำแล้วนะครับนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฉนวนกาซาเริ่มต้นขึ้นนะครับพี่น้องตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลและมีภาพมาให้เห็นนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้สกัดโดรนและมีตัวโดรนรวมถึงอาวุธต่างๆที่ขนมาจากโดรนจากอียิปต์นะครับไม่รู้ว่าใครขนมานักหนานะครับพี่น้องแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกกองทัพอิสราเอลสกัดจนได้นะครับนี่คิดไม่ออกเลยนะครับว่ามีอีกกี่ลำที่สกัดไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ที่กองทัพอิสราเอลทำได้อยู่นี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับพี่น้องที่ไม่สามารถขนอาวุธเหล่านี้ไปให้ศัตรูของอิสราเอลเพื่อที่จะทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลต่อไปนะครับตามภาพนิ่งที่ปรากฏบางส่วนที่กองทัพอิสราเอลรายงานเป็นภาพรวมนะครับซึ่งก็บอกได้ว่ามันมีโดรนจำนวนมากเหลือเกินครับขนมาเยอะขนาดนี้และโดรนพวกนี้น่าจะเป็นโดรนที่มีราคาแพงด้วยนะครับอาวุธปืนก็แพงด้วยไม่รู้ว่าขนมาทำไมนักหนาใครเป็นนายทุนอยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้องแต่คาดว่าน่าจะเป็นชาติมุสลิมนะครับมุสลิมด้วยกันที่ขนอาวุธมาให้ศัตรูของอิสราเอลในพื้นที่ประเทศอิสราเอลรวมถึงฉนวนกาซาเองหวังหมายปองจะทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ทำเช่นนั้นนะครับจึงนำมาสู่การสกัดกั้นโดรนเหล่านี้และยึดอาวุธทั้งโดรนได้เหล่านี้ไปในที่สุดนะครับตามภาพนิ่งที่ปรากฏคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าถ้าโดรนขนอาวุธเหล่านี้ขนอาวุธไปให้ศัตรูของอิสราเอลมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลจะก่อความเสียหายมากมายแค่ไหนนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดกั้นได้และยึดไปได้ในที่สุดและนำโดรนเหล่านี้รวมถึงอาวุธเหล่านี้ส่งให้ตำรวจอิสราเอลต่อไปตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความปั่นป่วนเกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์แต่ต้นเหตุของความปั่นป่วนไม่ใช่ชาวปาเลสไตน์นะครับแต่กลับเป็นชาวอิสราเอลซะเองนะครับที่ได้ก่อเหตุปั่นป่วนเกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์ที่ระบุว่าชาวอิสราเอลไปตั้งถิ่นฐานในเขตเวสต์แบงก์และก่อเหตุไม่พอใจ ทางชาวปาเลสไตน์รวมถึงเจ้าหน้าที่ของทางเวสต์แบงก์ด้วยนะครับจึงนำมาสู่การเผาทำลายพื้นที่ต่างๆและยานพาหนะต่างๆนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้เริ่มไล่ล่าชาวอิสราเอลนะครับหลังจากที่มีชาวอิสราเอลหลายสิบคนที่เปิดฉากโจมตีหมู่บ้านปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์เมื่อเย็นวันนี้โดยตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการอพยพและการทำลายฐานที่มั่นผิดกฎหมายใกล้กับนิคมเอฟราตนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมาโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าหลังจากอพยพสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายออกไปแล้วกองทัพอิสราเอลตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจอิสราเอลรีบรุดไปยังหมู่บ้านจาบาหลังจากได้รับรายงานว่าพลเรือนอิสราเอลหลายสิบคนได้วางเพลิงและทำลายบ้านเรือนและยานพาหนะในพื้นที่ซึ่งกองกำลังความมั่นคงของอิสราเอลกำลังค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องและเหตุการณ์ยังคงดำเนินการต่อไปเพื่อค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ได้ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับก็มีความปั่นป่วนในเขตเวสต์แบงก์ครับพี่น้องที่ไม่น่าเชื่อว่าทางชาวอิสราเอลก็มีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับก่อเหตุแบบนี้จริงๆในพื้นที่เขตเวสต์แบงก์นึกว่าเป็นความปั่นป่วนของประชาชนชาวปาเลสไตน์เองนะครับแต่ไม่ใช่กลับเป็นชาวอิสราเอลซะงั้นแต่ทางการอิสราเอลนั้นก็กำลังดำเนินการค้นหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษอยู่นะครับตอนนี้ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์นาทีระทึกและนาทีชีวิตเกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศตุรกีนะครับเมื่อมีคลิปวิดีโอเผยแพร่ให้เห็นถึงเครื่องบินของกองทัพตุรกีนะครับรุ่น C หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศตุรกีตกในจอร์เจียนะครับไม่นานหลังจากออกเดินทางจากอาเซอร์ไบจานจะเข้าสู่ตุรกีแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปริศนานะครับพี่น้องจะทำให้เครื่องไม่สามารถบังคับได้และนำมาสู่การร่วงตกหมุนติ้วๆแบบนี้ไปในที่สุดนะครับอย่างเป็นปริศนาด้วยซึ่งทางยายากูเลอรัฐมนตรีกลาโหมตุรกีกล่าวว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองเดือนในการค้นพบสาเหตุการตกเบื้องต้นนะครับจากการวิเคราะห์กล่องดำของเครื่องบินขนส่งของตุรกีนะครับที่ตกในจอร์เจียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ทหารตุรกีนะครับเสียชีวิตไปมากถึงยี่สิบคนเลยนะครับแอดมินเห็นข่าวนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ตุรกีจริงๆก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ